Welcome to the journey of มิตรแท้ ขอเชิญทุกท่านร่วมสัมผัส 60 ปีของการเดินทางแห่งมิตรภาพ ผม เอ็มโรบอท หุ่นยนต์มิตรภาพจากมิตรแท้ ยินดีที่ได้พบ ขอเชิญขึ้นสู่ยาน เพื่อร่วมเดินทาง สู่ตำนานแห่งมิตรแท้ เตรียมพร้อมเดินทางผ่านมิติแห่งกาลเวลา จากอดีต ถึงปัจจุบัน สู่อนาคต Ready Set Go! ตำนานมิตรแท้เริ่มต้นขึ้นเมื่อ 60 ปีก่อน ในยุคที่บ้านเมืองเพิ่งผ่านพ้นจากความทุกข์ยากและวุ่นวาย จากสงครามโลกครั้งที่สอง
5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2490 หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ยุติลงได้ 2 ปี บริษัทประกันภัยโดยคนไทยกลุ่มแรกในประเทศไทย ได้เปิดดำเนินการอย่างเป็นทางการ ภายใต้ชื่อ บริษัทไทยประสิทธิ์ประกันภัยและคลังสินค้าจำกัด ด้วยทุนจดทะเบียน 10 ล้านบาท ที่ตั้งแห่งแรก ถนนทรงวาด อำเภอสัมพันธวงศ์ จังหวัดพระนคร เปิดให้บริการรับประกันอัคคีภัย และประกันภัยทางทะเลในเบื้องต้น ปีพุทธศักราช 2491 ขยายกิจการโดยเพิ่มการรับประกันชีวิตและคลังสินค้า และในปีถัดมาก็เริ่มรับประกันภัยรถยนต์ ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล และเดินทางเพิ่มเติม ปีพุทธศักราช 2494 ย้ายที่ตั้งสำนักงานไปที่อาคารเลขที่ 147 ถนนเสือป่า อำเภอป้อมปราบศัตรูพ่าย และเพิ่มขีดความสามารถในการรับประกันลูกค้ารายใหญ่ โดยติดต่อกับบริษัทรับประกันภัยต่อในต่างประเทศ อาทิ บริษัทสวิสรีอินชัวรันประเทศสวิตเซอร์แลนด์ บริษัทมิวนิกรีอินชัวรันประเทศเยอรมนี ในอังกฤษ อิตาลี นอร์เวย์ และฟิลิปปินส์ ปีพุทธศักราช 2510 ยกเลิกกิจการคลังสินค้า และเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทไทยประสิทธิ์ประกันภัยจำกัด และเป็นบริษัทธุรกิจแห่งแรกที่สามารถนำภาษาไทยมาใช้ในงานคอมพิวเตอร์ได้เป็นผลสำเร็จ 1 กันยายน พุทธศักราช 2513 ได้ย้ายที่ทำการสำนักงานใหญ่มาที่อาคาร 10 ชั้น เลขที่ 295 ถนนสี่พระยา บางรัก กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นอาคารที่ทันสมัยมากในยุคนั้น และยังใช้เป็นสำนักงานใหญ่อยู่ในปัจจุบัน พร้อมทั้งได้เพิ่มทุนจดทะเบียนอีกเป็น 20 ล้านบาท พฤศจิกายน 2521 คณะกรรมการบริหารชุดใหม่ นำโดย นายสุระจันทร์ศรีชวาลา ประธานกรรมการบริษัท ได้เข้าบริหารงานของบริษัท ไทยประสิทธิ์ประกันภัย ทำให้ธุรกิจเติบโตอย่างรวดเร็ว จนต้องเพิ่มทุนจดทะเบียนเป็น 50 ล้านบาทในปีถัดมา ปีพุทธศักราช 2524 บริษัทได้รับอนุญาตจากกระทรวงพาณิชย์ให้ดำเนินการเปิดสาขาในต่างประเทศ คือสาขาที่ประเทศฮ่องกง ซึ่งนับได้ว่าเป็นบริษัทประกันภัยของคนไทยแห่งแรก และแห่งเดียวที่สามารถขยายกิจการเปิดสาขาในต่างประเทศได้สำเร็จ และกิจการมีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งมีสาขากระจายทั่วประเทศถึง 119 สาขา
ประสิทธิ์
ครับ
29 กันยายน พุทธศักราช 2543 บริษัทได้เพิ่มทุนจดทะเบียนอีกหลายครั้ง ตามความเติบโต จนกระทั่งมีทุนจดทะเบียนถึง 1,222 ล้านบาท และได้ทำการเปลี่ยนชื่ออีกครั้ง เป็นบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัด เพื่อดำเนินธุรกิจเฉพาะการประกันวินาศภัยเพียงอย่างเดียว ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
แล้วทำไมไทยประสิทธิ์ถึงกลายเป็นมิตรแท้
เพราะไทยประสิทธิ์คือมิตรแท้ Ready Set Go!
50 ปีของไทยประสิทธิ์ประกันภัย ผูกพันกับคุณชันมิตร ยั่งยืนและแข็งแกร่งดุจเพชร และนี่คือสัญลักษณ์ใหม่ที่อยู่ในใจของชาวไทยประสิทธิ์ทุกคน
ครับ
ไทยประสิทธิ์มิตรแท้
ความสำเร็จในวันนี้เกิดจากความไว้วางใจของลูกค้าผู้เอาประกันภัยทุกท่านที่เลือกเราเป็นมิตรแท้ กำลังใจและการสนับสนุนจากบุคคลในธุรกิจเป็นแรงบันดาลใจที่มีค่ายิ่ง ทำให้บริษัทมีความมุ่งมั่นพัฒนาการบริการอย่างดีเลิศที่สุด เพื่อตอบแทนมิตรแท้ของเราทุกคน จากคำว่าไทยประสิทธิ์มิตรแท้อันเป็นที่จดจำได้ในภาพของบริษัทที่มีความรับผิดชอบซื่อสัตย์และจริงใจ จึงกลายเป็นชื่อใหม่ที่สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าที่จะปฏิบัติต่อทุกคนอย่างมิตรแท้จริง ตลอดระยะเวลา 60 ปีที่ผ่านมา บริษัทได้พัฒนาปรับปรุงศักยภาพในการให้บริการอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการเพิ่มขีดความสามารถของบุคลากร และการพัฒนาระบบเทคโนโลยี ด้วยการเลือกใช้ระบบคอมพิวเตอร์และโปรแกรมที่ดีที่สุดตัวหนึ่งของโลก เสริมเขี้ยวเล็บด้วยการเชื่อมโยงเครือข่ายการปฏิบัติงานระหว่างสาขาสำนักงานตัวแทนกับสำนักงานใหญ่ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตอันรวดเร็วแม่นยำทำให้การบริการลูกค้ามีประสิทธิภาพและมีความพร้อมที่จะก้าวนำเพื่อเปลี่ยนแปลงการบริการในธุรกิจประกันภัยยุคใหม่ได้อย่างฉับไวมีคุณภาพและคุณธรรม ส่วนสำคัญในการเติบโตและก้าวหน้ามาจนถึงทุกวันนี้ ล้วนเกิดจากความรู้ความสามารถและความขยันขันแข็งของบุคลากร ทั้งผู้บริหารพนักงานและตัวแทนทุกคน เราจึงได้ส่งเสริมให้บุคลากรของเรามีความเชี่ยวชาญเพิ่มขึ้น มีอนาคตที่สดใส และมีจิตใจที่พร้อมจะให้การบริการกับลูกค้าและประชาชนด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยสะดวกรวดเร็วและยุติธรรม เพื่อเป็นที่หนึ่งในใจของทุกๆคน เพราะมิตรแท้คือมิตรแท้ที่ห่วงใยและใส่ใจคนไทยอย่างแท้จริง จึงไม่เคยลืมที่จะคืนกำไรสู่สังคมเสมอมา ในโอกาสเฉลิมฉลองครองสิริราชสมบัติ 60 ปีในหลวงในปี 2549 และวาระครบรอบ 60 ปี มิตรแท้ประกันภัยในปี 2550 บริษัท พนักงานและตัวแทนได้ร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อสังคมมากมาย ได้แก่ โครงการกรมธรรม์ประกันภัยเทิดไท้พ่อของแผ่นดิน เพื่อนำครึ่งหนึ่งของเบี้ยประกันภัยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเสด็จพระราชกุศล สมทบทุนมูลนิธิโครงการหลวง โครงการปลูกป่าชายเลนเฉลิมพระเกียรติวนอุทยานแห่งชาติเขา300ยอดปราณบุรี โครงการอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติ โครงการเดินเทิดพระเกียรติและบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลตลอดทั้งปี โครงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจากน้ำท่วม โครงการมอบทุนการศึกษา อุปกรณ์การเรียน และอุปกรณ์กีฬา แก่เด็กกำพร้าบ้านปากเกร็ด โครงการสี่พระยาสะอาดตาน่าอยู่ โครงการมิตรแท้แด่ขาเทียม โครงการมิตรแท้ปันความรู้สู่น้องๆด้วยคอมพิวเตอร์ มากไปกว่านั้น บริษัทได้ตั้งปณิธานที่จะเชิดชูและสนับสนุนผู้ทำดีทำคุณประโยชน์แก่สังคมไทยอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน มอบเป็นรางวัลมิตรแท้สังคมไทย 6 สาขารางวัล คือ ด้านการศึกษา ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านสาธารณสุข ด้านสังคมและคุณภาพชีวิต ด้านป้องกันอุบัติภัย และด้านศิลปะและวัฒนธรรม
นี่คือตำนาน ประสบการณ์ และความสำเร็จของมิตรแท้ตลอด 60 ปี ที่มีเรื่องราวยาวนานไม่รู้จบ เชิญร่วมเดินทางมุ่งสู่อนาคต เพื่อชมวิสัยทัศน์ก้าวต่อไปของมิตรแท้ Ready, set, go!
60 ปีของมิตรแท้ประกันภัยในวันนี้เรามีได้ก็ด้วยความไว้วางใจของปวงชนชาวไทยที่มีให้กับบริษัทมิตรแท้ประกันภัย เราเชื่อว่าความไว้วางใจที่เรามีมาจากประชาชนชาวไทย ก็เพราะการทำงานที่มีความซื่อสัตย์สุจริตและยุติธรรมมาโดยตลอด วันนี้เราตั้งปณิธานว่าเราจะบริการ ที่เป็นเลิศ ให้กับลูกค้าของเรา เพื่อที่จะ เป็นบริษัทประกันภัย ที่เป็นหนึ่งในใจของลูกค้า ด้วยระบบเทคโนโลยีต่างๆที่เราได้นำเข้ามาในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมานั้นทำให้เราสามารถจะทำงานด้วยความรวดเร็วและให้บริการที่ดีขึ้นมาโดยตลอด แต่อนาคตอันใกล้นี้เราจะมีระบบใหม่ๆเข้ามาเพื่อที่ทำให้ลูกค้า ได้รับการบริการที่ดีเลิศจริงๆและเหนือความคาดหมาย แต่เราคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการกระบวนการต่างๆนี้ก็คือการที่ทำให้ ลูกค้าของเราเกิดความประทับใจในการบริการ โดยเฉพาะ ในการบริการที่เปรียบเสมือนเป็นมิตรแท้ของท่าน เพื่อให้เป็นบริษัทประกันภัยเป็นหนึ่งในใจของลูกค้า
เสร็จสิ้นภารกิจการเดินทาง ผมเอ็มโรบอทยินดีที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางสู่ตำนานแห่งมิตรแท้ และยินดีรับใช้ทุกท่านในโอกาสต่อไป ขอขอบคุณและพบกันใหม่ สวัสดี มิตรแท้
และทั้งหมดนี้คือตำนานแห่งเกียรติยศของมิตรแท้ประกันภัย มิตรแท้ของคนไทย จากก้าวเล็กๆในอดีต ผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านกาลเวลา สู่ก้าวย่างที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต ก้าวต่อไปในวันข้างหน้าที่มั่นคง ภายใต้รากฐานอันแข็งแกร่ง และวิสัยทัศน์อันยาวไกล ขอบคุณ M Robot ที่พาผมมาสัมผัสกับมิตรภาพ และความผูกพันของมิตรแท้กับคนไทย การเดินทางในครั้งนี้มีค่ามากมายสำหรับพนักงานธรรมดาธรรมดาอย่างผม เพราะมันเป็นแรงบันดาลใจให้ผมเชื่อมั่น และพร้อมที่จะร่วมเดินทางไปกับมิตรแท้ประกันภัย เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของปัจจุบันและอนาคตที่ยิ่งใหญ่ และเป็นหนึ่งในใจของคนไทยตลอดไป